อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมและ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้ ผมมาที่บริเวณตรงนี้ที่เขาเรียกว่าเขาลังนะ เออวันนี้เป็นวันสงกรานต์ใช่ไหม ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาชมความงามบนนี้กันนะ เสียดายอย่างเดียวนะ ตรงนี้ว่า มันมันขมุกขมัวนะ มันไม่ bright มันไม่มันไม่เห็น ทัศนียภาพข้างนอกแบบชัดเจนนะมันก็เลยแบบว่าเอาเท่าที่เห็นแล้วกันนะนี่ผมผมเคยมาที่หลายปีมามากแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีอะ ตอนนั้นมันยังไม่มีตรงนี้เลยนะ นี่เขาคงจะทำใหม่แล้วเนี่ย เป็น หอเกียรติยศ หนึ่งร้อยปีนะครับพยานสถานประดิษฐ์ ไม่ วรภักดีนะครับ ขอเสียงบินนระนองนะครับ โอ้ชื่อ เหลือกินเลย นะตอนนั้นผมมาผมยังไม่เจอตรงนี้นะตอนนั้นคือเมื่อหลายปีที่แล้วที่ผม ผมมาทำ ที่ผมมาอยู่ที่นี่นะครับแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วอะ โอ้เขาทำแบบนี้นะ บริเวณนี้ก็จะเป็นประวัติต่างๆนะว่าเกี่ยวกับเรื่องของ โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตศาลากลางนะครับ และมีประวัติบุคคลสำคัญนะครับ มีสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีส กำเนิดสวนยางพาราในประเทศไทยนะครับมีต้นยางต้นแรก มีการคมนาคมส่งขนส่งในภูเก็ต โรงเรียนภูเก็ตไทยหัวนี่ก็ดังนะโรงเรียนนี้นะ ธนาคารแห่งแรกในภูเก็ตนะครับก็มีตรงตรงนั้นนะตรงแยกแยกดาวเท้าที่เราผ่านมานะครับมีธนาคารอยู่นะ โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนี่ก็มีนะ เป็นโรงพยาบาลเก่าแก่เลยนะครับเนี่ยประวัติอยู่นี่หมดเลยนะ นะมาชมเอานะเพื่อนๆนะ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยจะเห็นโอเคโหแต่มัน มันเสียดายมันน่าเสียดายตรงนี้มัน มันน่าจะเห็นอะไรที่ชัดเจนกว่านี้แต่มันไม่เห็นนะ โหเพื่อนๆชมเอาแล้วกันนะครับเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย พี่เดียวตอนกลางวันอาจจะร้อนนะครับ มันจะร้อนนิดนึงนะเนี่ย แต่ถ้าคนชอบลุยๆไม่น่ามีปัญหานะครับ เราก็จะเห็น เละอ่าเห็นทัศนียภาพของเมืองภูเก็ตเป็นอย่างนี้นะครับ อาคารโล่งๆนะ แล้วก็ จะเห็น ทะเลทางด้านนู้นนะครับแต่ไม่รู้เป็นหาดอะไรผมไม่แน่ใจนะจากตรงนี้เป็นมันน่าจะเป็น อะไรวะสะพานหินตรงนู้นนะครับแล้วไปตรงนู้นอีกนะมีก็เห็นทะเลตรงนู้นเป็นโรบินสันด้านนู้นนะครับ เนี่ย นะก็เป็นแบบนี้นะครับลักษณะของเนี่ย นะครับถ้าตรงนี้เป็นฮวงซุยนะถ้าเพื่อนๆมานะครับผมเก็ตนะสิ่งแรกที่จำเป็นต้องขึ้นมาเลยคือที่นี่นะเขาลังนะครับเป็นเป็น main point main แรกเลยจุด point นะ view point วิวแรกเลยที่อยากให้เพื่อนมากันนะครับ โอเคครับคลิปสั้นๆนะเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นครับ อันนี้คือเขาโตะแซะนะครับอันนี้ผมไม่เคยมานะไม่รู้เป็นอย่างนี้นะอันนี้คือแหล่งที่สองที่นักท่องเที่ยวเขามากันนะคือจุดเด่นของที่นี่ก็คือว่า มันมีลิง นะมันมีอาหารลิงให้ขายเนี่ยให้ให้ลิงอาหารลิงแบบนี้นะครับซื้อให้ลิงกินประมาณนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้ นี่ ตรงนี้ก็เป็นศาลนะครับ อืม ไป นี่ก็มีหมาครับนะส่วนใหญ่ตรงนี้นักท่องเที่ยวก็ ฝรั่งทั้งนั้นนะเยอะนะครับนี่ แล้วก็มีลิงมีอะไรนะโอเคครับ เขาก็จะ ถ่ายหมากัน หมาชอบฝรั่งชอบหมาอยู่แล้วถึงไหมโอเคครับเนี่ยก็เป็นเป็นสถานที่แบบออกกำลังกายด้วยนะคือเครื่องเครื่องข้างบนเนี่ยกี่กิโลก็ว่าไปนะเนี่ยตกตรงนี้นะ มันจะ ประมาณ สามจุดหนึ่งหก กิโลเมตรนะจากตรงนี้ขึ้นไป จากปากทางขึ้นไปตรงนี้นะครับ นะ แต่ผมคงคงไม่ไปไกลขนาดนั้นแล้วครับผมก็ นะ เอาแค่ พอสมควร <laughs> นะก็มีลิงนะ อืม ตามนี้นะครับ ก็จะเอาอาหารมาให้ลิงอะไรประมาณนี้นะ อะไรไป นะครับก็ ก็มีแต่ลิงเนี่ยลิงเต็มไปหมด นะ ก็แล้วแต่ว่า เขาสองข้างทางก็เป็นป่าเป็นอย่างนี้เนี่ย นะ นี่คือสภาพบรรยากาศของเขาโต๊ะแซะนะครับเป็นแบบนี้นะ ให้ลิงกังนะตูดแดงๆลิงกังเหรอวะ เออ นะ ก็มีเงี้ยเป็นไปเรื่อยๆนะครับเขาก็อยู่เข้าไป ตามนี้นะครับโอเคครับ